เย้สวัสดีครับ ร้อนไหมอ่ะ ไม่ร้อนใช่ไหมโอเคครับ
พี่ค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จอ่ะจะให้แม่กับน้องมาถ่ายรูปกับจุง
ได้ครับ ขอบคุณด้วยครับ ได้ไหมครับ พร้อมใช่ไหมครับ ครับ
อ่ะเริ่มเลยนะครับอ่ะ
ครับผม
วันนี้ครับอ่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะแล้วงานวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็วันนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาใช่ไหมครับ จริงๆวันเกิดผมวันที่ สิบ มีนา แต่เหมือนแบบแฟนคลับเขาอยากจะจัดวันเกิดให้วันนี้ เพราะว่าวันที่ สิบ มีนาผมอยู่ที่ฮ่องกงครับผม ไป fan meeting ที่ฮ่องกง ใช่ครับผม ก็วันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นแกลเลอรี่ครับผมที่แฟนๆเขาอยากตั้งใจทำเพื่อผมครับผม เป็นแบบเป็นโปรเจกต์วันเกิดที่ก็จะเป็นแบบเป็นแกลเลอรี่ที่เดินเข้าไปก็จะมีรูปหน้า มีแบบรูปต่างๆ แล้วก็มีแบบของขวัญวันเกิด แบบมีแบบ decoration ที่แฟนคลับทำให้ผม
ก็คือเมื่อกี้จุงได้เข้าไปเดินดูมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆก็คือแบบมีโอกาสได้เห็นผ่านโซเชียลต่างๆ ว่าแบบเอ้ย คนนี้เขาทำโปรเจกต์ตรงนี้ให้นะ ตรงนี้ทำให้นะ อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเหมือนแบบวันนี้ก็เพิ่งได้มาดูเห็นกับตาวันจริง วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าข้างในคือถ้าเข้าไปดูแล้วคือสวยมากๆเลยครับ
แล้วก็อ่ะปีนี้เป็นจุงในปีที่อายุยี่สิบสามแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวัยยี่สิบสาม
ครับ จริงๆ ยี่สิบสาม ผมรู้สึกว่าปีนี้ เอ่อ เหมือนเป็นปีที่ผมได้ ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากครับผม ทั้งแบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็น หลายๆแนวครับผม อย่างเช่นแบบ Home School หรือว่าได้งานร้องเพลงครับผม แบบเป็น เอ็ม วี แล้วก็เป็น แล้วก็มีไป Fashion Week ด้วยที่ต่างประเทศแบบเป็นงานระดับโลกเลยที่แบบผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม รู้สึกว่าเป็นปีที่ ครบรสมากๆเลยครับผม ปีที่แบบดีใจมากๆ ใช่
พูดถึง Fashion Week ที่ผ่านมาหน่อยอ่ะเราไปกับแบรนด์ วาย เอส แอล ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ ผมจริงๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ รู้สึกดีใจครับผมที่เขาเลือกเราไปเป็นที่ปีที่สองครับผม คือปีที่แล้วไปเป็นของ เอ่อ ของ Woman ครับผม เป็นของผู้ของผู้หญิง ส่วนปีนี้เขาเรียกเราไปเป็นของผู้ชายแบบเป็นแบบ Men's Winter Collection ครับผม ก็รู้สึกว่าพอไปที่นู่นเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยมากๆ เพราะว่าพอไปที่นั่นก็จะมีแบบเหมือนมี เอ่อ พี่ๆดาราที่เป็น เอ่ ระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยผมมีแบบเป็นมีพี่มาร์คต้วนมีพี่เต็นมีแบบมีมีพี่ศิลปินจากแบบวง SEVENTEEN อะไรอย่างเงี้ยผมก็คือแบบ รู้สึกมีความเขาเรียกว่าอะไรอะถึงแม้ว่าเราจะเป็น guest คือว่าเราเขารับเชิญเราเป็นแบบเหมือนเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยผมไปก็เราก็ยังมีความแบบ ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เหมือนได้เจอศิลปินที่เราชอบด้วย
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเลือดสีเขียวของเราเนี่ย
ใช่ ครับผม
มันยังไง
ก็คือเราเลือดเขียวอยู่แล้วครับผมก็คือแบบ พลาดไม่ได้เลยครับก็คือแบบถ้ามีคอนก็คือต้องไปครับผม แต่ช่วงนี้ก็คือแบบจริงๆมีคอนหลายคอนมากๆเลยครับที่เอ่อที่มาไทยแต่แบบเหมือนด้วยโอกาสที่แบบผมทำงานด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ไปครับ
ตอนไหนเราลองเล่าเรื่องแบบว่าความเลือดเขียวของเราตอนอยู่ที่นู่นหน่อยว่าพี่เต็นเขาน่ารักยังไงเราแบบถึงขั้นอดใจไม่ได้ต้องลงเอ็กบอกโลกเลย
โอ้โห ครับคืออยากจะ คืออยากจะเล่าก็คือแบบบังเอิญบังเอิญแบบบังเอิญมากๆครับผมก็คือ คือเราด้วยความที่เราเราไปด้วยกันด้วยนะครับไปเครื่องบินเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เจอพี่เบนเอ้ยพี่พี่พี่เต็นที่โอ้ยตื่นเต้นไงตื่นเต้นเจอ คือเจอเจอพี่เต็นที่สนามบินเลยพี่เต็นก็แบบมันชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยชื่ออะไรต่างๆนานาแบบทั้งที่เราเป็นเด็กด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่พี่เต็นเป็นคนถามก่อนว่าเราแบบเอ้ยเราชื่ออะไรอะไรเงี้ยมาไปกับพี่เติร์ดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็ ก็ คือเขา nice มากๆแล้วพอถึงโรงแรมใช่ไหมครับเหมือนแบบถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ผมเจอพี่เต็นในในลิฟต์มั้งครับแล้วแบบพี่เต็นก็แบบถามว่าจะไปไหนหรอนี่ก็บอกว่าไปหาอะไรกินแล้วแบบพี่เต็นก็แบบอ่ะนี่ก็ไปกินเหมือนกันแล้วก็เอ้าตรงนี้มันมี เอ่อมีร้านอาหารหรอ อ่ะงั้นไปด้วยกันไหมอ่ะก็ไปผมก็เลยแบบตามพี่พี่เต็นไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็เลยโทรหาแบบพี่เออาร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเอ้ยพี่ผมไปกินข้าวกับพี่เต็นนะ แล้วพี่เออาร์เขาก็เหมือนแบบตกใจว่าเอ้ยเราไปคุยกับพี่เต็นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่จริงๆก็คือแบบเจอบังเอิญเจอพี่เต็นในในลิฟต์ครับผมใช่แล้ววันนั้นก็เหมือนแบบก็ไปกินข้าวกันตอนกลางคืนแล้วก็กลับโรงแรมกัน
ก็ถือว่าเป็นแบบว่าช่วงเวลาดีๆในช่วงที่แบบว่าได้ไปในงานดีๆใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ขอถามเรื่องเป้าหมายในชีวิตสักนิดนึงว่าแบบอ่ะพอเราแบบในวัย
ครับ
ยี่สิบสาม ปีแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรที่เรามองเอาไว้ไหม
เป้าหมายใช่ไหมครับ เออจริงๆแล้วครับคือ ในปีนี้ครับปี อายุยี่สิบสามปีใช่ไหมครับก็คือปีนี้มีผลงานมากมายเลยที่ เตรียมรอปล่อยอยู่ครับผมทั้งแบบผลงานการแสดงผลงานเพลงแล้วก็ผลงาน อื่นๆอีกมากมายเลยที่ผมเชื่อว่าเอ่อจะเซอร์ไพรส์ใครหลายๆคนครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูครับจริงๆผมแบบเป็นคนที่ spoil เก่งมากๆถ้าแบบทุกคนติดตามในโซเชียลก็คือแบบจะลง X ตลอดจะ spoil ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่งานพวกนี้ผม spoil ไม่ได้จริงๆครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
อ่ะขอพูดถึงของขวัญวันเกิดชิ้นพิเศษจาก partner นิดนึง
อ่าครับอ่าด้วยความที่ปีนี้ครับผมวันวันที่สิบมีนาผมได้อยู่ฮ่องกงกับเพื่อนครับผมไป fan meeting ที่ฮ่องกงก็เลยแบบเอ่อได้มีโอกาสได้แบบได้อยู่กับแฟนๆได้ร้องเพลงกับแฟนๆแล้วก็แบบมีแบบมีการเป่าเค้กกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วหลังจากเสร็จงานก็กลับมาโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเที่ยงคืนเพื่อนก็มาเคาะประตูครับผมแล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่ในห้องผมนะครับผมก็แบบมีเค้กเล็กๆมาให้ครับผมมาให้ผมเป่าแล้วก็มีของขวัญวันเกิดด้วยก็คือนาฬิกานั่นเองซึ่งมันเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันกับที่ผมเคยให้เขา เอ่อปีที่แล้วครับผมก็คือวันเกิดปีที่แล้วผมให้นาฬิกาเขาปีนี้เขาก็เหมือนให้นาฬิกาผมกลับเป็นเป็นนาฬิการุ่นเดียวกันแต่แค่คนละสีครับผมใช่
นาฬิกาคู่ก็มาเนาะ
แบบนี้จะได้มีเวลาให้กันแล้ว
เออ
อ่ามีเวลาให้กันแล้ว
อ่าแล้วเราถึงขั้นไปขิงกับเพื่อนเราอีกหนึ่งคนว่ายังไงว่าเราก็มีเวลาเหมือนกันนี้ยังไงนะ
ครับผม คนใครนะครับคนนี้
มันจะยังออกทีวีได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหคนนั้น
อ๋อคนนั้นใช่ไหมครับที่เขาที่เขาเต้นแรงๆใช่ไหมครับ
ที่มีอัพแรงๆอะ
ที่พี่อัพแรงๆใช่ไหมครับโอ้โหคือ คืออ่ะความสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อนผมคนนั้นใช่ไหมครับคือ เธอเธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะอ่าคนนี้คือก็คือแบบเหมือนแบบเห็นต้าอู่เต้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆคือเราจะเป็นแก๊งกันครับ อ่าในแก๊งก็จะมีอ่ามีพี่อ่ามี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 พี่อู๋ มีผมมีเอสครับผมฉลามเอสนะครับแล้วก็มีพี่ตั้มครับว่าจะเป็นเป็นแก๊งสี่คนก็คือใครทำอะไร คนอื่นก็ต้องทำตาม สมมุติว่า สมมติว่า คุณน้ำหนักเจ็ดสิบใช่ไหม ผมหกสิบเก้า สูงร้อยเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบห้าผมร้อยแปดสิบหกอ่า ก็คือมันจะมีการแข่งขันเบาๆแต่เป็นเป็นเป็นแข่งขันแบบ แบบขำๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือว่าแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเป็นการแข่งขันแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ แล้วเหมือนเร็วๆนี้ก็จะมีการไป
spoil หรือเปล่า
เออ อ่ะเออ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 ไม่ไม่มีครับ ก็อาจจะมีการไปอ่ะพูดได้แหละอาจจะไปไปเที่ยวกันเกิดขึ้นครับผมช่วงนี้พวกผมก็เลยแบบแข่งกันแบบ ออกกำลังกายกันครับผมใช่ คือจริงๆก็มันก็มีผลดีกับตัวเราด้วยแบบทุกคนแบบได้ออกกำลังกายได้กินอาหารแบบที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่แต่รอดูครับประมาณ ประมาณ สองอาทิตย์อ่า
ถ้าอย่างนี้ทริปถัดไปจะมีโอกาสได้เห็นแบบถอดเสื้อโชว์
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แฟนๆคาดหวังแล้วนะคะถ้าพูด
อันนี้คือขนาดยังไม่ถึงทริปนะครับทุกคนก็คือถอดเสื้อแล้ว จริงๆนะ คือตอนนี้ยังไม่ถึงทริปแต่คือต้าอู่ก็ถอดเสื้อแล้วเอ็ดก็ถอดเสื้อแล้วอ่ะผมเองก็ถอดเสื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ถอดตามโอกาสครับถอดไม่บ่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวแม่ด่าใช่
อ่ะขอขอย้อนไปอีกนิดนึงอ่ะในช่วงวันเกิดนะครับกับอ่ะกับ
ครับ
partner ของเราเนี่ยน้องดังเรามีการทำ เอ็ม วี ออกมาหนึ่ง เอ็ม วี อ่ะ
ครับผมจริงๆก็คือเป็น
เราที่มาสักหน่อยว่าทำไมถึง
คือเป็น เล่าที่มาใช่ไหมครับจริงๆก็คือมันเป็น เป็นไอเดียผมเลยคือ คือผมมาคิดคิดว่าแบบพอเหมือนแบบพอได้รู้ว่าจะไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เลยคิดอยู่ว่าแบบไปดิสนีย์แลนด์ต้องมีแบบปกติไปเที่ยวต่างประเทศก็จะมีคอนเทนต์แบบถ่าย vlog ถ่ายแบบ ถ่าย reel ถ่ายแบบคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหมครับก็เลยแบบรู้สึกว่าได้ไปดิสนีย์แลนด์มันต้องแบบทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำผลงานออกมาสักชิ้นหนึ่งแล้วกันแต่ในหัวตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำ เอ็ม วี ครับแต่พอดีว่าเหมือนผมซื้อกล้องมาใหม่แล้วไม่เคยได้ใช้เลยก็เลยลองเอาลองเอากล้องมาออกมาใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนเห็นครับก็คือเล่นเองกำกับเองครับเจ็บเองด้วยครับ เพราะว่า คือใน เอ็ม วี ถ่ายตอนเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งครับผมริมทะเลแล้วตอนนี้ที่ฮ่องกงหนาวมากครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนตอนที่เราชวนน้องดังมาถ่ายนะคะเราบอกเขาว่ายังไงหรือเขายังไงก็ได้เลย
คือจริงๆแล้วผมโทรหาดังตั้งแต่ผมอยู่ไทยเลยครับว่าแบบเพื่อนเนี่ยไปฮ่องกงนะ เราต้องแบบทำอย่างนี้เราอาจจะมีซีนร้องไห้ตอนกลางคืนนะหลังจากทำงานเสร็จเพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้หน่อยละกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโทรไปแล้วเพื่อนก็เหมือนอารมณ์แบบโอเค ได้ไหนลองทำดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็เลยออกมาเป็นผลงานอย่างที่ทุกคนเห็นแบบก็มีความแบบมีความน่ารัก แต่ก็ยังมีความแบบขมๆผสมใช่ไหมครับทุกคนได้ดูยังใช่ไหมครับดูยังครับดูแล้วใช่ไหมครับ ใช่จริงๆก็คือคนในค่ายก็เฮฮากันใหญ่ครับว่าเออผม
ทำถึงทำถึง
ทำทำถึงทำเกินครับ ทำเกินจริงๆก็คือแบบผมเชื่อว่าคงไม่มีนักแสดงคนไหนทำตัด เอ็ม วี เองแล้วก็ลงเองหรอกมั้งครับ ใช่ไหมครับ คนไทยคนแรกเหรอ <laughs> คนไทยคนแรก โอเคครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้แฟนๆด้วยเนาะ
ครับแล้วจริงๆก็ พอมันทำหนึ่งแล้วใช่ไหม ทำหนึ่งปุ๊บมันก็ต้องมีทำสอง
เออทำของ
แล้วตอนนี้พวกผมก็ plan โปรเจกต์สองไว้แล้ว อ่าเรียกเขาว่าโปรเจกต์เลยฮะ
เป็นโปรเจกต์
เพราะว่า
เป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่โต
ทำทำไม่ได้ทำเหมือนไม่ได้ทำเล่นๆทำจริงจังแต่ก็ยังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวโปรเจกต์สองเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในในเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้า
ฝากผลงานเลยก็ได้ค่ะตอนนี้ยังไง
ขอบคุณงานใช่ไหมครับ
เท่าที่พูดได้
พอจะพูดได้ใช่ไหมครับ อ่าครับผมก็ยังไงจุงก็ขอฝากผลงานในปีนี้ด้วยนะครับก็จะมีแบบหนังสือรุ่นพลอยครับผมที่ใกล้ถ่ายทำเสร็จแล้วเหลือหนึ่งคิวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็น่าจะตัดในภายสองเดือนนี้ก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับแล้วก็มีผลงานเพลงมีผลงาน เอ็ม วี ต่างๆแล้วก็มีอีเวนต์หลายอีเวนต์เลยในในปีนี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อแล้วก็อีกผลงานหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมอยากยังบอกไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะ ปล่อยในช่วง สงกรานต์ครับ
เร็วๆนี้แปลว่าใกล้
วันในช่วงสงกรานต์รับรองว่าทุกคนต้องร้องอู้อ่าครับผม ก็ฝากด้วยนะครับสงกรานต์นี้ทุกคนขอให้ทุกคนว่างนะครับใช่ ครับผม
แล้วก็ฝากสักหน่อยแฮชแท็กวันนี้ มีครับ
ขอโทษนะพี่แต่ผมอะ ไหนเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูนะครับคืออันนี้คือความครีเอทีฟของของ
แฟนๆของเรา
บ้านบ้านเทรนนะครับแฟนคลับ ครับ
แค่เป็นภาษาไทยก็ลำบากแล้วเราดู
ชื่องานนะครับวันนี้ก็คือ JOONG Birthday Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แฮชแท็กในวันนี้นะครับอย่าลืมที่แฮชแท็กนะก็คือ หลุกสิกหลันสุนลันวุนเหลิดกูดจุงนะครับ มีใครแปลออกไหมครับ อ่ามันเป็นเหมือนมันเราเป็นภาษาลูครับผมคือรู้เลยว่าบ้าน Official เป็นกระเทยนะครับ ใช่ใช่ใช่ก็
แต่ว่า
ครับ สุขสันต์วันเกิดจุงครับผมก็จริงๆก็ งั้นของขวัญวันเกิดปีนี้ขอมีพี่กระเทยเป็นของตัวเองแล้วกันนะครับอ่า โอเคครับผมใช่ขอบคุณนะครับ
ย้ำอีกสักครั้ง
ย้ำอีกครั้งนะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
แฮชแท็กวันนี้นะครับผม ลุกลุกสิกหลันสุนวันรุ่นเลิศกูดจุงนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
มาอินเสิร์ตครับ
พี่ๆค่อยๆเรียกน้องได้เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ขอฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ
จุงขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่อยๆเรียกนะคะ ค่อยๆเรียกนะคะได้ทุกคนแน่นอน
ครับผม ได้เลยครับผม
นะคะตามครับ ตามคุณไหม
ครับ
ขออีกรูปนะคะ
ขอฝั่งนี้อีกรอบนึงนะคะ
อะไรอ่ะ จะถ้าอุ้ยนี่ก็ค้างเลย หัวใจหัวใจนะหัวใจนะ
ขอหัวใจหน่อย
เอาเปลี่ยนหัวใจ
เปลี่ยนฝั่งนี้ด้วยครับ จุงครับขอฝั่งนี้ด้วยครับ
ครับ
เราเกิดวันเดียวกัน
อ๋อเหรอครับ
สิบมีนาเหมือนกัน
Happy Birthday ครับผม ครับ
อันนี้อันนี้ ครับอันนี้ครับ
ได้ โอเคครับ
ลงทำของตรงนี้กันนะ
โอเค
หลายอย่าง
จริงเหรอ โอเค โอเค มา ตอนแรกตอนแรกจะชวนเต้น TikTok แต่จะอาจจะยากไป เต้นเต้น Hit Me Up กันไหม เอานะ